แม่เข้าใจจ้ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ลูกโกรธใช่ไหม
แม่ครับผมรู้ว่าฤทธีเนี่ยเป็นของคนอื่น แต่ผมยังรักเธอครับแม่ยังรักเธออยู่ ผมอยากไปให้ไกลจากเธอแต่พอเธอไม่อยู่ใกล้ผมเนี่ย ผมก็คิดถึงเธอมากครับ เธอกลับมาทำไม
ยายฉันโทรมานะคะ เธอบอกให้ฉันต้มมะเดื่อให้คุณทาน ฉันก็เลยทำให้คุณ
เธอไม่จำเป็นต้องเอามาให้เองก็ได้นะ รากูกับคนใช้อื่นๆน่ะก็มี
เงียบนะวินายัก ฤทธี เอาชามาไว้ตรงนี้ฉันจะทำให้เขาดื่มเองเธอไปพักเถอะนะ นี่จ้ะ ดื่มซะ ฉันอุตส่าห์จัดการไอ้โง่นี่ได้แล้วเชียว แต่ฤทธีกลับรู้ว่าวินายักรักเธอ ฉันจะทำยังไงกับเธอดีนะ ฉันคิดว่า ฤทธีได้ยินทุกอย่าง เธอได้รู้ว่าวินายักน่ะรักเธอ ตอนนี้ฉันจะไม่ห้ามเธอให้บอกความจริงกับวินายัก และถ้าวินายักรู้ว่าเขาแต่งงานกับฤทธีแผนของฉันก็จะถูกทำลายอย่างแน่นอน ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง
แม่ครับผมอยากพักสักครู่นึงเนี่ย ผมไม่อยากให้ใครเข้ามาในห้อง
ฤทธี
แม่นั่นเอง แม่คะ แม่
ฤทธี ฤทธี ฉันรู้แล้วว่าวินายักมีอะไรอยู่ในใจ ได้โปรดอย่าใส่ใจสิ่งที่เขาพูดเลยนะ
หนูไม่ได้คิดเรื่องที่เขาต่อว่าหนู แต่หนูไม่เข้าใจว่าใครทำให้เขาคิดถึงมากแบบนี้ ทำไมเขารู้สึกกระวนกระวายขนาดนั้น
ฤทธีเธอได้ยินอะไรเหรอ
แม่คะ หนูได้ยินเขาพูดว่าเขาคิดถึงบางคน
แสดงว่าฤทธีไม่ได้ยินอะไรเลยสินะ เธอนี่ช่างใสซื่อวินายักน่ะ เขาคิดถึงสิทธิมากๆ
สิทธิเหรอคะ ไม่ค่ะแม่ วินเอารูปของสิทธิลงจากผนังหมดแล้วค่ะ แล้วหนูก็รู้ว่าเขาอยากก้าวต่อไปข้างหน้า เขาอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะแม่
ฤทธี พูดย่อมง่ายกว่าทำนะ และฉันรู้จ้ะเขาเอารูปของสิทธิออกไปจากห้องจากคำยืนกรานของฉัน เขาตั้งใจที่จะก้าวต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะก้าวต่อไปเขาเห็นสร้อยมงคลสูตรของเธอนะฤทธี
อะไรนะคะ
ใช่ฤทธี แล้วพอเขาเห็นสร้อยมงคลสูตรของเธอ เขาก็นึกถึงสร้อยมงคลสูตรของสิทธิเส้นที่เขาต้องการ จะออกแบบให้กับสิทธิ วินายักต้องการแต่งงานกับสิทธิ แต่ก่อนที่เขา จะสารภาพความรู้สึกที่มีต่อสิทธิ เธอก็จากพวกเราไป เธอจากเราไปตลอดกาล
ฉันจะบอกความจริงกับวีนุเกี่ยวกับฉันได้เมื่อไหร่กันนะ เมื่อไหร่ฉันจะสามารถบอกเขาได้ว่าฉันนี่แหละคือสิทธิ
รู้ไหมในตอนแรก วินายักขึ้นเสียงกับฉันด้วย เขาคิดว่านี่คือแผนการของฉันน่ะ เขาคิดว่าฉันพยายามให้พวกเธอสองคนใกล้ชิดกันเพื่อที่เขาจะได้ลืมสิทธิ
แม่คะได้โปรดยกโทษให้หนูด้วย แม่ต้องเจอกับอะไรมากมายก็เพราะหนู และหนูก็ไม่สามารถตอบแทนอะไรแม่ได้เลย
ไม่ฤทธี เธอทุ่มเทเพื่อฉันมามากแล้วล่ะ เธอทำเพื่อฉันมามาก ถ้าไม่ใช่เธอ ลูกชายฉัน คงจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ถ้าเธอยังอยากทำอะไรเพื่อฉัน งั้นสัญญากับฉันสิ ว่าเธอจะไม่บอกความจริงกับวินายัก เธอจะไม่ทำแบบนั้น สัญญาสิ ฮะ?
ได้ค่ะแม่ หนูสัญญาค่ะ หนูจะไม่บอกวินายักว่าเราสองคนแต่งงานกันแล้ว
นางเด็กโง่
วัดฤทธิวินายักษ์ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนัก วันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับคุณ
ทำไมครับองคเนศ ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับผม ตอนแรกผมเสียสิทธิคนที่สนิทกับผมมาก มาตอนนี้ผมกลับไม่ได้คบกับฤทธี ถึงผมจะรักเธอ ครั้งล่าสุดผมรู้สึกโดดเดี่ยว ผมหดหู่มากตอนที่สิทธิจากผมไป ผมไม่รู้จะต้องทำยังไงครับ
องคเนศจงเจริญ ทำไมจู่ๆกันตาถึงโทรมาหาฉันนะ ฮัลโหล
มันจรี ลูกสาวฉันอยู่ไหน
บอกมาหน่อยสิว่าเธอเป็นใครกันนะฮะ
เธอลืมฉันได้แต่ฉันไม่มีวันลืมเธอ เธอน่ะอยากให้ลูกชายตัวเองตาย ฉันจะลืมเธอได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เธอจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรก็เรื่องของเธอ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ เธอต้องการเงินค่าปิดปากเหรอ เอาสักเท่าไหร่ดีล่ะฮะ บอกมาสิ ว่าไง
ฉันไม่อยากได้เงิน บอกมาว่าลูกสาวฉันอยู่ไหน ฉันไม่ได้ข่าวมา4 วันแล้ว
กันตาฉันจะไปรู้ได้ยังไง ไวยภาวีเนี่ยเป็นลูกสาวเธอนะกันตา
พอทีมันจรี ไวยภาวีไปมุมไบถึงฉันจะห้ามไม่ให้ไปก็ตามเถอะ และฉันก็แน่ใจว่าลูกสาวฉันไปหาเธอแน่นอน และเรียกร้องเงินจากเธอด้วย
ถ้าลูกสาวเธอมาหาฉันและขอเงิน ฉันก็คงจะให้เงินเขาไปตามที่เขาต้องการแล้วล่ะ เธอรู้จักฉันดีนี่ แต่ฉันสาบาน ลูกสาวเธอไม่ได้โทรหาฉันหรือมาหาฉันเลย
เธออาจจะหลอกทุกคนได้แต่ไม่ใช่ฉัน และตอนนี้ลูกสาวฉันก็หายตัวไป ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่
ครับเราอยู่ในกอกรครับ จะไปไหนครับ
กันตาฉันบอกเธอไปแล้วไง ฉันไม่รู้ว่าลูกสาวเธออยู่ไหนและฉันไม่ได้โกหกเลย เข้าใจไหม
ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตาม ฉันก็จะไปสถานีตำรวจแล้วแจ้งความคนหายเอาไว้ เธออยากจะพูดอะไรต่อหน้าตำรวจก็เชิญเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล หล่อนกล้าดียังไงที่ทำแบบนี้ องคเนศ ได้โปรดทำอะไรสักอย่างสิ
แม่ฉันต้องเดือดร้อนก็เพราะว่าฉันควรจะละอายแก่ใจบ้าง ตัวฉันต้องรับผิดชอบ ต่อความทุกข์ของแม่ พอทีองคเนศ จากนี้ไป ผมจะไม่ทำให้แม่ผมต้องทนทุกข์ ผมสัญญาต่อพระองค์